สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก็อตพระใหม่อีกแล้วนะครับร้านเรานะครับจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับให้บูชาพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณและเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับออกจากวัดสุทธารามนะครับผมเนื้อสัมฤทธิ์ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ทำพิธีนะครับปลุกเสกนะครับในวันเสาร์ห้านะครับฤทธิ์วันแข็งดวงแข็งนะครับผมพระแท้พระเก่านะครับเป็นเนื้อสัมฤทธิ์นะครับนี่นะครับด้านหน้านะครับ เป็นแบบองค์ลอยนะครับผมด้านหลังนะครับ ขนาดความสูงนะครับสามเซนติเมตรนะครับผม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่ออุปถัมภ์การก่อสร้างของสภากาชาดไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับและเพื่อผู้ป่วยโรคไตที่ยากไร้มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์นะครับวัดสุทธารามนะครับผม เราเราให้ลูกค้านะครับบูชาพร้อมกล่องเดิมๆแท้จากวัดเลยนะครับ นี่ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะเช่าบูชาท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธารามออกปีสามสิบหกนี้นะครับสามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พระใหม่ ดอท คอม นะครับหรือจะเป็น Facebook นะครับก็พระใหม่พระแท้นะครับผม ไลน์ ไอ ดี คุณพระสามเก้าหกห้านะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ